สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมการเงิน การงานโชคลาภสุขภาพความรักให้กับชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะ ส่วนชาวลัคนาราศีนะคือผู้ที่มีทั้งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดนะคะของตัวท่านเองไปผูกดวงชะตาแบบโหราศาสตร์นะคะ ท่านก็จะได้แผ่นดวงประจำดวงชะตาของท่านมานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงแบบราศีนะ ดูในเรื่องของเอ่อวันที่เกิดระยะเวลาเกิดนะคะ เรามาดูกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือว่าชาวราศีตุลนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์นะคะ เลขกษัตริย์คือเลขหก เป็นกลุ่มของชาวธาตุลมนะคะ แต่ว่ามีดาวประจำตัวเป็นธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็คือคันช่างเนาะ เออเป็นคนถือคันช่างนะคะ ในเรื่องของการงานเราก็จะดูในเออดาวจันทร์นะคะ เลขสองสถิตร่วมกลุ่มกันนะกับดาวเกต อยู่ที่ภพสุภะนะคะ ในเรื่องของการเงินเราก็ดูที่ดาวอังคารนะทับลัคนาราศีของชาวราศีตุลโชคลาภเราก็ดูที่ดาวอาทิตย์ ร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธนะคะ อยู่ที่ภพวินาศนะคะ เดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะย้ายแหละนะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าทับลัคนาราศีตุลวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักชาวราศีตุลก็เป็นดาวอังคาร นะคะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนะคะ การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตกับครอบครัวบุตรหลานนะ ก็จะเป็นดาวเสาร์ สถิตอยู่ที่ภพปุตตะนะคะ ในราศีกุม ชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เลขหกนะคะ แล้วก็เป็นดาวกลุ่มธาตุน้ำนะคะ กลุ่มชาวราศีตุลนะ เป็นบุคคลที่มีความใจร้อนเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็เป็นคนโลเล เพราะว่าเป็นกลุ่มของชาวธาตุลมนะ มีการเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ ก็ไม่ค่อยที่จะตัดสินใจเด็ดขาดเท่าไหร่ ไม่ชอบที่อยู่กับที่นะคะ แล้วก็ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว เป็นคนเจ้าสำราญ เป็นคนที่เหมือนกับมีความรักมากมายนะ ล้นเหลือเฟือ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ อยู่กับผู้คนรอบข้างนะคะ เข้ากับสังคมรอบข้างได้เป็นอย่างดี แต่ว่ามักเป็นคนที่มีความยุติธรรม ผดุงความยุติธรรมนะคะ ยึดมั่นถือมั่นนะ ฝักใฝ่ในสิ่งที่ดีงามนะคะ ชีวิตของชาวราศีตุล นะคะ เป็นคนที่มีปัญญามากนะ แต่ถ้าหากในเรื่องของการใช้อารมณ์เนี่ยนะคะ เป็นคนที่โลเลนะคะ ไม่ชัดเจน แล้วก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาดด้วยนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจบางเรื่องนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเป็นดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตานะคะ ราศีสิงห์นี้เป็นภพลาภะนะคะ โชคลาภการเงินความสำเร็จ นะคะ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคนะ จากการลงทุนก่อนหน้านี้แล้ว นะคะ ในเรื่องของความรักก็เช่นกัน นะคะ ดาวความรักทับลัคนาราศีตุลคือนะเลขสามนี้ทับลัคนานะ เอ่อชาวราศีตุลคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอความรักรักต่างวัย นะคะ หรือว่าเอ่อลักษณะของคู่รักคนรักอาจจะเป็นกลุ่มข้าราชการคนในเครื่องแบบหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน สำหรับ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ดาวราหูที่ร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสบดี นะคะ อยู่ที่ภพปัตตนิเล็งลัคนาชาวราศีตุลนะ ณ ช่วงเวลาที่ผ่านมา หนึ่งปีครึ่งนะ ที่ชาวราศีตุลหลายคนหลายท่าน มีปัญหานะ จุกจิกกวนใจกับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะ สังคมจากที่ทำงาน แล้วก็คู่ครองคนรักนะ ที่สร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายใจให้กับชาวราศีตุลนะ เดี๋ยวดาวราหูก็จะยกย้ายออกแล้วนะคะ ทีนี้นะ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวราชาโชคนะคะ เล็งลัคนาราศีตุลนะ ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของ การช่วยเหลือนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงาน โดดเด่นในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ดาวราหูเนี่ย เป็นดาวเกี่ยวกับอบายมุขความมัวเมาความลุ่มหลงกิเลสตัณหาราคะต่างๆ ความไม่ชัดเจนนะ ความ ซ่อนเร้นนะ หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของรักซ้อนนะ ซ่อนรักนะ แอบคบแอบคุยแอบกิ๊กแอบกักนะ ก็จะมีในเรื่องของการเปิดเผยชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ โดดเด่น เป็นพิเศษเมื่อดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ที่ภพวินาศร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธนะ เดี๋ยวจะมีการโคจรย้ายนะคะ แต่ว่าดาวพุธนี่ย้ายก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร เอกสารนะ งานวิชาการต่างๆนะคะ แล้วก็เมื่อมีการโคจรทับลัคนาราศีนะ ชาวราศีตุลก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจา การตกลงทำสัญญาต่างๆนะคะ การเดินทางระยะใกล้ และก็มีดาวอาทิตย์นะคะ โคจรย้ายตามมาวันที่ สิบแปด ตุลาคม ก็โดดเด่นในเรื่องของสายงานที่ทำธุรกิจการงานที่ทำตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ เป็นดาวราชาโชคที่ทำให้ชาวราศีตุลได้รับโชคก้อนใหญ่นะคะ ทั้งเงินทั้งงานทับตัวนะคะ ความโดดเด่นความสมหวังนะ ดวงเปิดเนี่ยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็เล็งกับ เอ่อ ดาวราชาโชคนะ คือดาวพฤหัสนี่นะคะ โดดเด่นเลย ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ เพราะว่าดาวอังคารคือดาวในเรื่องของเอ่อความรุนแรงนะคะ รุนแรงจากสังคมรอบข้าง รุนแรงจากเอ่อสิ่งแวดล้อม รุนแรงจากบุคคลรอบข้างอุบัติเหตุนะ การสัญจร การเดินทาง การขับรถนะคะ โดยที่ไม่ระมัดระวังนะคะ ขับรถด้วยความเร็วนะคะ ขับรถด้วยความประมาทเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะ ดาวมฤตยูนะคะ เป็นดาวดวงใหญ่ มฤตยูเนี่ยเป็นเป็นอากาศธาตุนะ เป็นดาวดวงใหญ่ ที่สถิตอยู่ที่ภพมรณะ ของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลเจ็ดปีนี้นะคะ เจ็ดปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ผ่านไปแล้วนะ เพราะว่าอดีตมีการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนในการดำรงชีวิต การโยกย้าย การเปลี่ยนงาน การย้ายงาน เปลี่ยนคู่ เปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตมานะ เมื่อดาวมฤตยูดาวเชื้อโรค ดาวภัยอเพศนะคะ ยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ภพมรณะนะ ปัญหาต่างๆได้คลี่คลายสิ้นสุดลง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน เรื่องของการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็ทำให้ชาวราศีตุลหลายคนหลายท่านนะคะ ได้รอดมาได้นี้ก็ถือว่านะคะเป็นโอกาสดีนะ บางคนท่านเหมือนกับว่าได้รู้สัจธรรมของชีวิตนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยหลายคนหลายท่านนะคะ ได้พบการเปลี่ยนแปลง ได้พบการสูญเสีย ได้รับโอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารได้ด้วยนะคะ บางคนบางท่านก็มีโอกาสนะเปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานไปทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยภพมรณะเนี่ยเป็นภพเกี่ยวกับในเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะคะพินัยกรรมต่างๆ บางคนบางท่านอาจจะได้รับมรดกนะได้รับทรัพย์สินจากคนในครอบครัวการทำพินัยกรรมการทำมรดกต่างๆนะคะ จากคนในครอบครัวนะคะที่อาจจะมี การ เอ่อ ทำพินัยกรรมแล้วก็เหมือนกับเอ่อ สูญสิ้นไปนะคะก็ได้รับมรดกต่างๆดาวพฤหัสบดีนะเป็นดาวดวงใหญ่นะดาวเกี่ยวกับคุณธรรมคุณงามความดีจริยธรรมนะดาวช่วยเหลือ ดาวที่ช่วยส่งเสริมนะสนับสนุน นะทุกเรื่องนะคะ มาจากบุญกุศลนะคุณ คุณธรรมคุณงามความดีจริยธรรมเนี่ยนะหนึ่งปีสิบสองวัน นะณช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีอาจจะ ไม่ได้ส่งผลช่วยเหลือนะสนับสนุน ชาวราศีตุลเต็มที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอีกระยะนะคะไม่กี่เดือนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนะจะมีอิทธิพลช่วยนะคะ ในเรื่องของเนื้อคู่ในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จให้กับชาวราศีตุลเพราะว่าดาวราหูจะยกย้ายออกแล้วนะคะอิทธิพลก็จะ ส่งผลเต็มที่ให้ชาวราศีตุลนะคะ ได้เหมือนกับได้รับโอกาสดีๆนะคะได้รับความสำเร็จนะได้รับชื่อเสียงนะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะเนื้อคู่คนรักคู่แท้รักแท้ต่างๆนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะ เออก็จะเปิดเผยชัดเจนนะคะที่เคยแอบคบแอบคุยนะหลบๆซ่อนๆนะก็จะกลายเป็นตัวจริงปัญหาความรักรักสามเศร้าที่เคล้าน้ำตาก็จะหมดสิ้นไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดาราหูก็จะมีการยกย้ายโคจรออกจาก ราศีเมษนะคะไปสถิตที่ราศีมีน นะคะ ในภพอรินะปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะคลี่คลายนะคะหรือว่าดาวราหูตรงนี้ก็จะหมายถึงในเรื่องของหนี้สินนะคะบัตรเครดิตต่างๆการถูกฟ้องร้องคดีความต่างๆก็จะหมดสิ้นไปนะคะอาจจะมีโอกาสที่ได้รับนะโชคลาภก้อนใหญ่นะคะมาใช้หนี้ใช้สินก็เป็นได้ ดาวเสาร์นะคะสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะในภพปุตตะของชาวราศีตุลนะสำหรับกลุ่มชาวราศีตุลนะคะที่เคยแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวนะภพปุตตะหมายถึงภพของบุตรหลานบุตรบริวารนะคะการริเริ่มการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใหม่ๆนะคะชีวิตชาวราศีตุลเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเวลาเริ่มต้นอะไรแล้วนะคะมักที่จะต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันด้วยความอดทน นะคะการเริ่มต้นธุรกิจการงานต่างๆก็เป็นไปอย่างล่าช้านะแต่ต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามนะกว่าจะสำเร็จเนี่ยก็ต้องกินเป็น กินระยะเป็นเวลานานเพราะว่าดาวเสาร์คือดาวแห่งความเชื่องช้านะคะดาวสันโดษดาวที่แบบเหมือนกับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะนะครับเหมือนกับว่าเริ่มต้นเร็วนะแต่อาจจะได้รับนะประโยชน์ ช้าหน่อยนะสำเร็จช้าหน่อยแต่ว่ามั่นคงนะคะ เป็นไปอย่างถาวร นะคะ ด้วยดาวเสาร์เนี่ยนะคะ การที่ ชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลนะหลายคนหลายท่านได้ริเริ่มนะทำสิ่งใหม่ๆนะคะจะทำให้งานที่ทำนะคะมีความล่าช้าแต่ว่ามั่นคงการงานการลงทุนการทำธุรกิจต่างๆจะสำเร็จนะคะแต่ว่าจะเป็นไปอย่างล่าช้าแต่ก็ต้องใช้เวลานานรอโอกาสที่ดีนะคะ ดาวคุ้มโทษคุ้มภัย ดาวพฤหัสบดีนะคะมาเล็งเดือนชะตาของชาวราศีตุลนะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ชาวราศีตุลได้รับความสำเร็จได้รับความยิ่งใหญ่ได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆนะคะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หากทำ สิ่งสิ่งนั้นหากทำธุรกิจการงานนะคะไปในทิศทางที่ถูกต้องถูกกฎหมายนะคะถูกครรลองคองธรรม นะคะเป็นไป ด้วย ความถูกต้องเนี่ยนะคะจะได้รับการสนับสนุนแน่นอนแต่ถ้าหากทำไปแบบเหมือนกับว่าทำผิดกฎหมายนะคะไปทำธุรกิจการงานนะที่มันเหมือนกับเป็นอบายมุขนะลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยนะคะ ผลเสียที่ตามมาทำให้ชาวราศีตุลอาจจะเหมือนกับชีวิตอาจจะ พังทลายลงได้นะคะคือทำชั่วไม่ขึ้นเนาะนะแล้วก็มาดูที่ดาวเกตร่วมกันกับดาวจันทร์นะคะดาวเกตเนี่ยเป็น ดาวสถิตอยู่ที่ภพผุดซบ เอ่อภพสุภะของชาวราศี ตุลนะคะ ครรลองชีวิตวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของชาวราศีตุลจะเป็นไปในรูปแบบของการที่สุขสงบ นะคะโดยการ อาจจะมีโอกาสที่จะไปร่วมทำบุญปฏิบัติธรรมนะเพราะว่าดาวเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะการทำบุญการเข้าวัดการปฏิบัติธรรมและก็ทำให้ชาวราศีตุลนะคะมีสติในการดำรงชีวิตได้ด้วยนะคะก็จะมีการ เอ่อเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับวัดวาอารามนะคะสถานที่นะที่เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูเตรูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่นะคะที่จะบอก เอ่อพลังงานของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตรวจสอบพลังงานของชาวราศีตุลนะคะที่จะเกิดขึ้น หรือว่าพลังงาน ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ได้พบเจอเรื่องราวแบบไหนนะเหตุการณ์แบบไหนความรู้สึกแบบไหน นะคะ ปัญหาเรื่องอะไร ในเรื่องของการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตหลายคนหลายท่านชาวราศีตุลนะคะมีความเด็ดเดี่ยวนะมีความกล้ามีความขยันมีความมุ่งมานะมีความอดทนมีความตั้งใจนะ ทำในสิ่งที่เหมือนกับว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันอาจจะเหมือนกับ ชาวราศีตุลหลายคนหลายท่านไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จนะยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งเหมือนกับยิ่งทำให้ท้อนะคะเหมือนกำลังรอคอยโอกาส รอคอยสิ่งดีๆรอคอยนะคะเอ่อ ให้สภาวะนะมันดีขึ้นสภาวะเศรษฐกิจสังคมมันดีขึ้นแล้วก็รอความช่วยเหลือนะคะมันเหมือนกับว่ามันเป็นโอกาสที่ชาวราศีตุลกำลังที่จะ หมดทุกข์พ้นทุกข์นะคะหมดปัญหานะ แล้วก็ ชาวราศีตุลมีโอกาสได้รับโชคลาภ สิ่งที่รอคอยสิ่งที่คาดหวังไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนกับบางคนท่านก็อาจจะมีการไปทำบุญนะแต่ก็ผลบุญยังไม่หนุนนำนะณช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เหมือนกับว่า ฟ้ากำลังเปิดให้ชาวราศีตุลนะคะเห็นไหม The Wheel of Fortune ออกมาแล้วคือในเรื่องของโชคชะตา นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภความสำเร็จนะกำลังมาสู่ชาวราศีตุลนะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อปัญหานะที่มันยังคาราคาซังอยู่นะคะปัญหาบุคคลรอบข้างปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะที่อาจจะเกิดมาจากนะคะเหตุการณ์เดิมๆเรื่องราวเดิมๆปัญหาสังคมปัญหาบุคคลรอบข้างปัญหาคนในครอบครัวนะก็ยังมีผลนะคะเข้ามาทำให้ชาวราศีตุลหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลนะว้าวุ่นใจอยู่นะคะ แต่ว่าโดดเด่นในเรื่องของเอ่อโชคลาภนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะเสี่ยงโชคได้ นะคะณช่วงวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะเรามาดูซิว่าในเรื่องของความรัก การเงินสำเร็จนะการงานอาจจะวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ ความรักเป็นอย่างไรชาวราศีตุลพลังงานความรักของชาวราศีตุลหลายคนหลายท่านก็อาจจะมีปัญหานะคะปัญหารักสามเศร้าปัญหาที่ยังเคลียร์กันไม่จบยังไม่สิ้นสำหรับใครที่เหมือนกับมีความรักใหม่ๆเข้ามา ปัญหาที่เกิดมาจากคู่ครองคนรักไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าหลายคนหลายท่านอาจจะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งกับความรักที่ อาจจะ กำลังจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เหมือนกับเอ่อบางคนก็ไม่คิดไม่คิดในเรื่องของความรักแหละนะแต่จะคิดในเรื่องของการทำธุรกิจการงานนะคะอาจจะเหมือนกับว่าเริ่มรู้สึกอยากจะอยู่คนเดียวก็ได้นะคะเหมือนถ้ามีความรักแล้วชีวิตวุ่นวาย นะแล้วก็ทำให้ในเรื่องของการเงินแย่ลงเนี่ยชาวราศีตุลหลายคนหลายท่านอาจจะเหมือนกับว่าไม่อยากจะมีความรักก็เป็นได้นะคะคืออาจจะมาโฟกัสที่ในเรื่องของการงานความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตนะคะ หลายคนหลายท่านที่มีคู่ครองคนรักก็ยังมีปัญหานะความทุกข์ใจความเศร้าใจอาจจะตัดสินใจที่แบบอยู่เป็นโสดอยู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ดาวราหูนะโคจรยกย้ายออกจากภพปัตตนินะคะความรักก็จะ มีความสุขสมหวังมีความมั่นคงนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ระยะของความสัมพันธ์ที่มันยังมีปัญหากันยืดเยื้อกันจะตกลงกันได้เมื่อไหร่นะคะ มาดูไพ่แนะนำในเรื่องของการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตกันบ้างนะ อืมความรักเข้ามาคนโสดมีความรักเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่เรารอคอยนะคะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะ The Lover นี่ตรงนี้นะคะ ความรักหลายคู่หลายคนหลายท่านนะคะ ถ้าไม่ได้ติดในเรื่องของปัญหา นะคะ รักสามเศร้า third party นะ ก็จะมีโอกาสที่เหมือนกับคลี่คลาย ความสัมพันธ์ได้ชัดเจนนะคะ ตกลงปรงใจนะคะ มั่นคงได้เจอคู่แท้ นะคะ หลังจากที่รอคอยมานานนะ คนโสดนะ จะได้พบเจอเนื้อคู่ นะ คนทางไกลคนต่างประเทศต่างชาติได้ด้วยนะ คนต่างจังหวัด หรือว่าเห็นไม้สองถ้วยออกมานะคะ ได้พบเจอความรักที่ชัดเจน สมรักสมหวังโดยที่ไม่มีปัญหา มือที่สามรักสามเศร้านะ มากวนใจแน่นอนนะคะ ก็เป็นคลิป พลังงานรวมนะคะ เป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตขอบคุณทุกการติดตามค่ะ